ลุงเฮงเคยสอนผมว่าขายถูกแต่ว่าต้องขายเร็วเพื่อหมุนเงินแล้วก็เอามาหมุนต่อเพราะอะไรครับลุงเฮง
ครับใช่ ขายเร็วขายถูกมันขายได้มากถ้าขายได้มากเงินก็หมุนได้เร็วเงินหมุนได้เร็วเนี่ยพอกำไรออกมาเราก็สามารถไปซื้อทรัพย์สินตัวอื่นได้จากผลกำไรอย่างลุงเนี่ยตอนใหม่ๆทาวน์เฮาส์เลยคนอื่นขายสี่แสนห้าลุงขายสองแสนเก้ากำไรสองหมื่นเราอยากขายถูกเพราะว่าชื่อเสียงเรายังไม่มีเรายังไม่มีแบรนด์ในตลาดเลยเราเนี่ยต้องขายบ้านอยู่สบายเนี่ยให้มันติดก่อนค่อยๆขยับปีนึงอาจจะขายได้สักสิบยี่สิบหลังที่ไหนได้ปีนึงมันขายได้เป็นร้อยอ่ะสองปีนะขายไปสามร้อยสามสิบหกหลังคิดดูสิก็ถูกและดีใครไปเห็นกับปากต่อปากเขาก็มาซื้อซื้อซื้อแต่เรากำไรแค่นี้เราก็เอาตัวเราเนี่ยไปเป็นผู้จัดการโฟร์แมนอยู่ในตัวเราเนี่ยเราไม่ต้องไปจ้างไงกำไรสองหมื่นต่อหลังมีนี่ขายบ้านแต่มีลุงทำสุดท้ายเราก็ขายได้มากที่ดินก็ยังไม่ขึ้นแพงเราก็สามารถไปจับซื้อที่ตอนนั้นได้เราขายเป็นตารางวาเราไปซื้อที่เป็นไร่เราก็เอากำไรตรงนี้ไปซื้ออันนี้มันก็เป็นกำไรสองต่อละขายให้ถูกขายให้เร็วกำไรเอาไปซื้ออีกอย่างหนึ่งเพื่อให้อย่างนี้ก็ออกลูกอันนี้ก็ออกลูกตอนหลังมันออกลูกทั้งสองตัวเลยพร้อมๆกันไล่ไปมันรวยไหมล่ะแต่ถ้าคุณขายแพงห้าหลังได้กำไรหลายแต่ว่ามันห้าหลังเนี่ยเอาสมมุติว่าร้อยหลังของสองหมื่นก็ได้สองล้านเหรอเราก็เงินสองล้านไปออกลูกอันอื่นวะ
อ่าโอเค
<laughs> เออ